เฮ้ย ผ้าเช็ดตัวใครวะ ฮะ ออกเลยเด้อ มา คลิปนี้พามาติดเครื่องสมบัติย่ากันหน่อยนะ โอ้โห จอดนานเลยทีเดียวนะครับ จอดนานมาก เดี๋ยวจะติดเครื่อง ต้องขยับไปจอดฝั่งนู้นนะครับ มันจะไม่โดนแดดนะครับ นู่น ตรงนี้จอดตรงนี้มันโดนแดดตอนเช้ามา แดดมันขึ้นมาฝั่งนี้ครับ แล้วก็ส่องมาโดนฝั่งนี้เต็มๆเลย เดี๋ยวต้องขยับครับ จอดให้มันอยู่นู่นติดกับพวกเทรลเลอร์พุ่น แกะเชือกออกด้วยเลย ดูน้ำก่อนครับ ขาดหรือเปล่า เปิดยากหน่อย สองแขนเลย อึ๊บ เอ้ย กดด้วยดิ เป็นไร ตะไคร่ป่ะ
ครับ
อู้
มันขี้เกลือ
ขี้เกลือเลยดินี่ มีน้ำป่ะ
มีอยู่หน่อย
โอ้ เดี๋ยวจะลองสตาร์ทดูครับ ติดหรือไม่ติด เดี๋ยวรอดู รอฟังได้เลย จอดนานเหลือเกิน ปึ๊บ ได้แค่นั้นป่ะ เออ พอแล้ว มันพาวเวอร์ ขาดไหม ไม่ขาด ได้ เอาหัวลง เดี๋ยว เอาหัวลง มายกเด้อ เดี๋ยวพี่จะดึงตัวนี้ เอา เอา ลง ยก เอา ทำไมมันไม่ลงอ่ะ เดี๋ยว ลง อึ๊บ อึ๊บ ตั้งสปริงไว้ ดีดเกินไปครับ เอาปิดดิ ฟึบ เออ ล็อก นี่ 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 โซ่ นั่นแหละ นะ ดู ติดเครื่องดูสิ ติดบ่ เกียร์วางยัง เอาวางแล้ว อยู่ในเกะบนไหมดูดิ นั่นตรงนั้น เห็นปะ ดูครับติดหรือไม่ติด โอ้ เสียงนิ่มอยู่ดิล่ะ แกะเจ้าได้แล้ว เสียงปั๊มไปทำมารู้สึกว่า นิ่งกว่าเดิมไหม ผมว่านิ่งกว่าเดิมนะ แต่บางคนบอกว่า เหมือนเดิมไม่หาย แต่มันหายนะครับมันเป็นกระท่อนี่ครับเป็นกระท่อพัก ออกนี่แล้วก็ใส่หม้อก๋วยเตี๋ยวออกตรงนี้เลยมันก็เลยดังแบบนี้ เราเอานี่หนุนแบตใหม่ดิ ไอ้มันหลวมมันหนึ่งดิ ตัว เนี่ยตัวเนี้ย เอาอันนี้เสียบพับ ใส่เนี่ยเห็นไหม มันหลวม เอากุญแจมาคลายก่อน เดี๋ยวมาดูว่าลมปั๊มขึ้นไหม เพราะคันนี้ยังมีปัญหาเรื่องปั๊มลมอยู่นะครับ อุ้ย อุ้ย สายยกดัมมันยกไว้ไหม อึ๊บ คันนี้ยังมีปัญหาปั๊มลมไม่ขึ้นนะ อู้ สายคันเร่งโคตรแข็งอ่ะ โอ้โหน้ำมันเต็มถังเลย จริงไหมเนี่ย อุ้ยแข็งโคตร มาดูว่าลมปั่นขึ้นไหม อ๋อขึ้นอยู่ครับ แต่ขึ้นช้ามากเลยอ่ะ นี่ เดี๋ยวมาดูว่าเอเย็นหรือเปล่าเพราะว่าจอดนาน ส่วนมากถ้ารถจอดนานจะมีปัญหาเรื่องเอนะ มาดูครับ ถ้าเย็นแสดงว่าเอไม่รั่วนะครับ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ไม่ได้เปิด thermo อันนี้เปิด thermo แล้วเอา เย็นไหม นี่ครับ thermo ทำงานไฟนี้จะติดนะครับ โอ้อาการนี้ เสียงเซตแบบนี้ไม่น่าเย็น เนี่ย เสียงเซตแบบนี้ไม่น่าเย็น น้ำยาเอหมดแน่แหละ นี่ครับ ไม่เย็นจริงๆด้วยครับเนี่ย ต้องไปเติมน้ำยาครับ เนี่ย ไม่เย็น โอ้ คันเร่งโคตรแข็งเลย ลมปั่นช้ามากเลยครับดูอ่ะ ยังไม่เต็มสักทีเลยดู นี่ครับ ยังไม่เต็มเลยนะลมปั่นช้ามากเลยครับ แต่ปั่นอยู่ครับแต่ว่าช้า ดู ก็คือไม่เย็นแล้วผมไม่เปิด AC แล้วนะครับปิด AC ไว้ เอา ตอนนี้ลมก็อยู่ที่5 6อยู่6แล้วเดี๋ยวผมจะลองขยับดูมันขยับได้ไหมเอา เฮ้ยคาร์ดไม่มีเลยอ่ะ เฮ้ย คาร์ดต่ำมากเลยนะ คาร์ดต่ำมากเลยครับ ขยับได้อยู่แต่ว่าคาร์ดต่ำมาก ตอนนี้ขับอยู่ที่เกียร์หนึ่งอยู่นะครับ เดี๋ยวให้เราไปล้างให้หน่อยล้างหัวเช็ดกระจกเช็ดอะไรให้หน่อย เฮ้ย เบรกมันไม่อยู่เลยอ่ะเบรกอยู่ไหมเมื่อกี้